วันนี้จะมารับ อดีตกำนันนะครับ ที่อำเภอจันตคามนะครับ สถานีรถไฟจันตคามเก่าแก่นะครับ หลายร้อยปีนะครับ ไปกันครับ นี่ครับเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่รถไฟจะเข้าแล้วครับมาจากกรุงเทพนะครับ ร่มรื่นครับร่มรื่น มาแล้วครับ มาจากปราจีนนะครับ มาจาก ฉะเชิงเทรา8 ริ้วก็มาที่นี่นะครับ นี่ครับ ปลายทางไปอรัญ
ที่นี่สถานีจราคามที่นี่สถานีจราคามขอลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีจราคาม
มารับอดีตท่านกำนันนะครับ ท่านมาจากชลบุรีนะ ครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับ นั่งรถไฟก็ปลอดภัยนะครับ ไฟก็ปลอดภัยนะครับ แต่ไม่รู้ท่านมาตู้ไหนนะโอ้คนเยอะมากเลยครับสถานีจันตคามนะครับจันตคาม ประมาณ4 โมงเย็นครับเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ปลายทางอรัญนะอรัญประเทศ นะครับนี่ญาติๆก็มารับบ้างอะไรบ้างสงกรานต์นะ12มานะ12 เมษายน 68นะครับผม ผู้คนใช้รถไฟก็หนาแน่นอยู่นะครับหนาแน่นอยู่บรรยากาศที่จันตคามปราจีนบุรีนะครับ
รถคันนี้ออกจากสถานีจราคามไปแล้วสูงส่งผู้โดยสารบ้านโดนบังขบวนบริเวณสถานีไปครับ
นะครับไปแล้วครับปลายทางอรัญประเทศครับ โอเคครับผม โชคดีปีใหม่สงกรานต์นะครับสงกรานต์นะครับ นะครับ นั่งรถไฟก็ปลอดภัยนะครับท่าน อรัญประเทศครับ ไปหา ท่าน มาแล้วยังครับไป อดีตท่านกำนันนะท่านกำนันสมัยนะครับ นี่ครับเก่าแก่นะ บรรยากาศเก่าๆเขานึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับนี่ครับ โอ้เห็นแต่หลังท่านนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มีนู่นครับไปแล้วครับ อดีตท่าน กำนัน นะครับ เจ้าของที่ดิน เยอะครับรวยที่นะเนี่ยมาถึงแล้ว สวัสดีครับท่านกำนัน
โอ้โห
กำลังถ่ายทำอยู่เยี่ยมวะ รถติดไหมรถไฟมีไฟแดงไหม
โอ้สุดยอดความติด เสียเวลาเป็นครึ่งชั่วโมง
โอเคครับโอเคครับมารับท่านกำนันแล้วครับอดีตกำนันดังนะครับเนี่ยครับ นะครับปราจีนบุรีครับรถไฟนะบรรยากาศโอเคครับผมโอเคครับโชคดีปีใหม่สงกรานต์ครับผมสวัสดีครับ พรุ่งนี้เป็นงานไหลยันตคามนะครับพรุ่งนี้ครับ เลื่อนไหลเด็ดนี่แหละถนนเส้นนี้แล้วเขาปิดด้วยนี่ ถนนเส้นนี้ปิดจันทคามเนี่ย ไหลจันทคามแล้วต่อไปก็จะเป็นไหลไอ้ คลองลังบ่ ในคลองลังแล้วก็ ถ้าไปชมก็จะไปคลองลังครับ ประเพณีหนาแน่นนะครับตลาดครับ 5 โมงเย็นกำลัง
รถกำลังแน่น
จ่ายตลาดกำลังหนาแน่นกัน รถไฟติดไหมว่าติดบอกรถไฟ
โอ้ยติด เสียเวลาเป็นชั่วโมง
นี่ครับบรรยากาศนะครับตลาดคึกคืนนะสงกรานต์เนี่ยคึกคืนครับ คนก็กลับบ้านกลับช่องมานะครับพี่น้องจันทครามนะครับที่กัดปราจีนบุรี โชคดี ปีใหม่ไทยครับ5 โมงแล้วครับ เลื่อนก็จะเวทีตรงนี้นะครับจันทคามเนาะ เวทีรถไฟ นี่ พรุ่งนี้งานไหลจันทคามเด้อปีใหม่สงกรานต์ โอเคครับ